ขอเรียนเชิญเจ้าภาพจุดธูปเทียนค่ะ
ตัวแทนเจ้าภาพ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเท
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
อาราธนาศีลห้านะคะ มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิมะยังพันเต
ทุติยัมปิมะยังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิมะยังพันเต
ตติยัมปิมะยังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติสัทธมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ พรหมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันทีตสันตา ปรชาคชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกรรมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนังวาโพธาภารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนาลาปตัสสมิงสมเยปัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนาตัสสมิงสมเยอัญเยปิอาติปติจสมุปปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธา
รูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตถาคตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาปหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายังทูเรวาสันติเกวาตเทกัจฉังอภิสัญญูหิตวาอภิสังขิปิตวาอายังวุจติรูปขันโท
สังฆโห
อสังขโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตัง
ชาปัญญาติโย
ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตวะ
ปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสม
ยวิมุตโต
อุปธัมโมอกุปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุตุชโนโคตระทูพยุประโตอภยุประโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลติโตอะระหะ
อะระหัตตายปฏิปันโน
ปุคโลวะปุปรปติ
สัจฉิกัตถปรมัตเถนาติอามันตายโยสัจฉิกัตโธปรมัตโธตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกัตถปรมัตเถนาตินาเหวังวัตตเพอาชานาหินิข
หังหันติปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกัตถปรมัตเถนะเตนะวัตเลวัตตเพโยสัจจิกัตโธปรมัตโธตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกัตถปรมัตเถนะนา
ติไม่
ไม่ชา เยเกจิ
กุศลธรรมาสัพเพเตกสมูลาเยวาปนากุศลมูลา
สัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนากุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโย
ปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโย
อาหารปัจจโย
อินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิยปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ขอเรียนเชิญตัวแทนเจ้าภาพนะคะ ทอดผ้าบังสุกุล
อันหนึ่งสองสาม
กล่าวตามนะคะ นามรูปังอนิจจัง
นามรูปังอนิจจัง
นามรูปังทุกขัง
นามรูปังทุกขัง
นามรูปังอนัตตา
นามรูปังอนัตตา
หนึ่งสองสาม อนิจจ
จาวัตสังขารา
วัต สังขารา
อุปัจจวธัมมิ
อุปาทวยธัมมิโน
อุปชิตวานิรุชันติ
อุปาชิตวานิรุชันติ
เตสังวูปัสโมสุโค
เตสังวูปัสโมสุโค ท่านเอาไป
ลำดับต่อไปกล่าวคำถวายสังฆทานนะคะ อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากังเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจะ
อาทินันจะ
ญาตกานัง
ญาตกานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่บิดาและมารดา
แก่บิดาและมารดา
และขออุทิศให้
และขออุทิศให้
นางวิไลพรรณ
นางวิไลพรรณ
จันศิริวัฒนธรรมรงค์
จังสิริวัฒนธรรมรงค์
เป็นต้น
เป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธ
สา ธุุ
สาธุ
ค่ะ
เราทำพิธีทางพุทธศาสนาให้เพื่อนเราหยอยคนหนึ่งในจำนวนเพื่อนเราทั้งหมด ยี่สิบหก คนให้เขาไปสู่สุคติภพ ที่เขามีความสงบ เข้าถึงธรรมะเกิดมาต่อต่อไปชาติต่อไปก็หาขอให้มาเพื่อนเป็นเพื่อนเรากันอีกในมหาวิทยาลัยก็ขออนุโมทนากับเพื่อนรุ่นเดียวกัน ดี เอ็น รุ่นหนึ่งของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เรา มีจิตศรัทธาต่อเติมเสริม สร้างบุญกุศลให้เพื่อนที่ล่วงลับวายชนของเราไป แล้วก็อย่าประมาทในสุขภาพ ในชีวิตประจำวันให้พวกเรามีสติ มีสมาธิมีปัญญารักษาสุขภาพให้แข็งแรงต่อไปอย่าได้ทุกข์ทรมานใดๆเลยสาธุ
ยะถาวาริวังหาภูลาปาลิปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนลาโสยถามณีโชติลาโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาท
นาสีลิสนิจัง
วุฒา
ปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง อาทาสิเม
อากาสิเมยาติมิตตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมนุสรังนหิรุณนังวาโสโกวายา
วัญญาปริเทวนาตตังเปตานามาทายะเอ
วัง
ติตันติยาตโยอายัญจะโคทักขินา
ทินนา
สังฆามิสุปฏิติตาทีคราตังหิตายาสทา
นะโส
อุปกัปปติโสยาติธัมโม
จะยังนิทัสสิ
โตเปตานปูชาจกตาอุราลาภลัญจะภิกขุ
นมนุปทินนางตุม
เหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพ
เทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต ลำดับต่อไปก็กราบบูชาพระรัตนตรัย
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เป็นอันเสร็จพิธี